นี่เรามาแต่งโค่นทุเรียนกันเด้อ ต้นนี้ก็ นี่ กระยอมกระแยม ออกแน่อยู่เด้อพี่น้อง
มันหย่อนเกินไง
ต้นนี้ก็ออกอยู่ครับ ออกอยู่งาเดียว งาถึงก็เป็น เป็นมีดเป็นดาบไปเบิด มีงาเดียว เอองาหนึ่ง นั่นหน่อยหนึ่ง หย่อมหนึ่งหย่อมหนึ่ง ตัวนี้ไม่รู้จะเป็นอะไร เป็นตาปูตาป่า อ้าว อยู่ อยู่คนต้นก็มีเหรอ เป็นไปได้ จะเอาลูกไว้ยังไง เอออยู่ลำต้นมีเสยครับ อันนี้ เขาเรียกอะไร เหยียบตีนหนูเหรอ ตาปูตาป่า บอกนี่เด้อผู้ใดหู ไปเบิ่งต้นใหญ่กันครับ มีอยู่ต้นเดียว ต้นใหญ่ โอ้ โอ้ยงาหน่อยแห้ง ดกอยู่แต่ว่างานนี่น้อย เอองานนี่ งานใหญ่แต่มี ดอกเดียว อันนี้ก็งาน้อย แต่ดกจัง โอ้ มีหลายรุ่นเหลือเกิน เนาะ ขึ้นไปข้างบนก็มี ข้างบนมีสองรุ่น รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ เขาเรียกอะไรมะเขือพวงวะเนี่ย นะ คอยเบิ่งต่อไปครับ ว่า สิเป็นหยังให้ ทีมงานเฮาก็ตัดหญ้าไปเรื่อย แว่นตาก็ไม่ใส่น้อยหนุ่ม ใส่แว่นตาหน่อย มีแว่นตาแต่คาดผมครับ ดื้อจังเลยบอกยาก ต้นนี้ปีที่แล้วเป็นดอกแต่ บ่ ติดลูกเลย เรายังทำไม่เป็น มือใหม่สุดๆ ดูต้นเขาก็ไปไปข้างเดียว ผมรอลุ้นต้นนี่ครับ ว่าภายใน สามสี่ วันนี้จะมีตาปูตาปลาให้เห็นแน่บ่ แต่นี่ก็มีแววนะ แล้วพ้อกันใหม่ครับ ติดตามต่อไป